ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะไปรับชม เจ้า REVO อีกแล้วนะครับ REVO ลากเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์บรรทุกรถไถนะครับวันนี้จะไปตัดหญ้าด้วยกัน ไปตัดหญ้านะไปตัดหญ้าสวนปาล์มนะครับเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่เราก็จะไปดู REVO นะลากเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์บรรทุกรถไถ ไปตัดหญ้านะวันนี้ก่อนอื่นเราต้องมาดูไอ้หมาดำก่อนครับเอ้ ไอ้ มันอ้วนจริงๆตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวก็เรามารัด safety belt กัน safety belt นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการลากเทรลเลอร์ นี่นะ ไปหาซื้อได้ตามร้านเอ่อ ไทยวัสดุนะผมซื้อร้านไทยวัสดุ ถือว่าใช้งานทนทานได้ดี เลยแหละครับ โดนน้ำโดนฝนนี่ไม่ค่อยพุกไม่ค่อย ขาดเท่าไหร่ในไอ้สายเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีมากเลย โคตรอึดถึกทนกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับเทรลเลอร์นี่ก็มีหูเกลียวให้อย่างดีนะครับสี่จุด เพื่อความปลอดภัยนะ safety นี่ เราก็จะรัดด้านหน้าก่อนครับ ต้อง safety นะครับปลอดภัยต่อเพื่อนเพื่อนร่วมถนนนะ นี่เราก็ต้องเหยียบเบรกมือไว้ด้วยนะเบรกมือแล้วก็ เอาไม้มาดันล้อหน้าล้อหลังนะครับนี่ไม้ เพื่อความปลอดภัยนะ เชือกเราก็รัด รัดกันสองเส้นเลย รัดยางไว้ <coughs> กันไว้นะ มันจะได้ไม่เสียวนะเวลาขับ เพื่อนร่วมทางจะได้ไม่เสียวนะครับนี่เราก็มาดูปลั๊กไฟกัน นี่ปลั๊กไฟแบบบ้านๆนะ ให้ช่างแถวบ้านทำให้ ของปลอดภัยครับปลอดภัยอันดับหนึ่งนะ มีไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยวอะไรด้วยนะครับเนี่ย ถือว่าดีเยี่ยม แต่เจ้าปลั๊กนี่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ปลั๊กก็แตกหมดแล้วนะ นี่ครับเราก็เสียบปลั๊กแล้ว
ที่ย้อยกี่บาท
เพื่อ
เออแล้วไถมาขอที่เพื่อกี่บาท
หกพัน
นี่เป็นขายของมันน่ะ
ไม่เหมือนนี่ของหุย
นี่ของอุ้ย
ใช่หรือ กดถูกใจเพจไว้ตะ นี่ครับ ก็ไอ ไอตู้ตัดหญ้านะหรือว่าไอเครื่องตัดหญ้ารถไถเนี่ยก็จะหนักกว่าเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ นี่ฟังเสียงดู หนักกว่าเครื่องหว่านปุ๋ยในระดับหนึ่งเลยแหละไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็เราได้ทำการเติมลมนะเติมลมล้อเทรลเลอร์ ล้อละห้าสิบห้านะห้าสิบห้าปอนด์ สี่ล้อนะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะกว่าเดิมเยอะกว่าเครื่อง หว่านปุ๋ยนะเครื่องหว่านปุ๋ยนี่มันเบามาก แต่เครื่องตัดหญ้านี่โคตรหนักเลย ก็ล้อหลังรีโวก็เติมเจ็ดสิบเหมือนเดิมนะไม่ได้เอาออก อะไรนะก็สามารถ นี่มาดูกัน สามารถบรรทุกได้ไม่มีปัญหา ถ้าปกติถ้าใส่สามห้านี่มันจะอ่อนไปครับนี่มันจะมีน้ำหนักกด นะ กดจากเทรลเลอร์มา นี่ครับตัวนี้มันจะปรากฏ ทำให้รถ มีน้ำหนักโหลดนะมันก็เหมือนกับบรรทุกเลยครับ นะครับก็จะแอนแอนเลย แอนนิดนึงนะ แต่ไม่มากเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวไปดูความรู้สึกในการขับขี่กันได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลอง test ระบบไฟเลี้ยวก่อนนะว่าติดหรือเปล่านะ เพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังเทรลเลอร์กันได้เลย ครับนี่เราก็จะไป test นี่เราเปิดไฟเลี้ยวไว้นะเดี๋ยวไปดูว่าไฟเลี้ยวจะติดหรือเปล่านะสายมันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ ไม่ได้ทำใหม่เลย ยังไม่ได้ทำใหม่เลยนะ นะครับไฟเลี้ยวนะไปดูไฟเลี้ยวเทรลเลอร์ว่าจะติดหรือเปล่า จำเป็นนะไฟเลี้ยวเพื่อนร่วมทางได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ เอ๊ ติดพอดีเลย กับด้านหน้านะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้ผานหน้านะมันจะบังไฟเลี้ยวของเจ้ารีโวทำให้ รถด้านท้ายนะรถที่ตามมาด้านท้ายไม่เห็นนะเราต้องนี่เช็คไฟกันก่อน เพื่อรถด้านท้ายได้เห็นจะได้อย่างชัดเจนนะเมื่อเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรพวกเนี้ยจำเป็นนะไฟพวกนี้ นะครับเขาจะได้เห็น มันยาวมากเทรลเลอร์เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ยาวกันเลยทีเดียวเชียว ต้องปลอดภัยปลอดภัยนะครับ ตัดหญ้ากันวันนี้ตัดหญ้าสวนปาล์ม เป็นปาล์มเอ่อเล็กนะวันนี้ ปาล์มอายุสี่ถึงห้าปีได้แปลงนั้น แต่ก็ก่อนไปก็มาดูเทรลเลอร์กันก่อน เดี๋ยวไปดูความรู้สึกนะเมื่อ เราขับ เจ้ารีโวนะครับลากเทรลเลอร์ บรรทุกรถไถนะแล้วก็ใส่หางตัดหญ้า แต่ว่าไม่ได้มีปุ๋ยอะไรนะครับ ไม่ได้มีน้ำหนักถ่วงท้ายอะไรเลยเดี๋ยวไปดู feeling ความรู้สึกนะว่ามันจะแตกต่าง กับตอนที่เราบรรทุกปุ๋ยนะบรรทุกปุ๋ยสาม ตัน กับกับลากเทรลเลอร์ ต่อ ต่ออุปกรณ์หว่านปุ๋ยนะน่าจะต่างกันอยู่แล้วนะไอ้นี้น่าจะ ลากได้ดีกว่านะ นี่ดูรอบๆกันก่อนครับรอ คนขับรถไถนะคนขับรถไถเข้าห้องน้ำอยู่ครับขี้แตกพอดี เอาอยู่ครับรีโว พูดถึงพละกำลังในการลากจูงนี่ก็สุดๆไปเลยนะรีโว ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับ พละกำลังเหลือๆมากในการลากเทรลเลอร์เนี่ย นี่มันรถเล็กนะครับดูครับเทรลเลอร์โคตรยาวเลยครับ นี่ครับด้านหน้าเราก็มี safety อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือเอาล้อยางนะล้อรถยนต์เก่าๆนะมาตั้งไว้ แล้วก็ผานกดลงนะกดลงให้มัน ล้อเนี่ยลอยนิดไม่ไม่ลอยนะกดกดพอให้เนี่ยยางยุบนะมันก็จะ ช่วยไม่ให้เทรลเลอร์นะครับเอ้ยไม่ใช่เทรลเลอร์ครับรถไถน่ะไหล ไหลไปด้านหลังนะครับ ก็ safety สามชั้นกันเลยทีเดียวเชียวสามหรือสี่ชั้นไม่รู้เนี่ย เพราะว่ามันไม่เหมือนบรรทุกแมคโครนะแมคโครนี่มันก็เป็นล้อตีนตะขาบนะ มันก็ไม่ไหลไปไหนอยู่แล้วนะแมคโครแต่รถไถนี่ไม่ได้นะมันเป็นล้อยาง แม้ว่าจะล็อกเบรกมืออะไรแล้วก็ตามเนี่ยมันอาจจะถลายได้เมื่อ เมื่อเจ้า รีโวเนี่ยขับแล้วก็ชากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้อง safety เพื่อความปลอดภัยกับเพื่อน ใช้รถใช้ถนนนะครับแน่ แม่คนขับรถไถมันขี้เสร็จยัง โคตรนานเลย เอ้าเดี๋ยวรอ คนขับรถไถนะเข้าห้องน้ำก่อนนะ เออ นี่ครับหน้าก็จะลอยนิดนึงนะนิดหน่อย ไม่ลอยมากเท่าไหร่ น้ำหนักกดกดลงมานิดนึงแหนบก็ไม่ทันยุบมากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูความรู้สึกในการขับขี่ เจ้ารีโวนะ เมื่อลากเทรลเลอร์ กับรถไถนะครับ เทรลเลอร์บรรทุกรถไถ ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงตู้ตัดหญ้านะ โอเค นี่อยู่ในรถกันแล้วครับเดี๋ยวก็ไปดู เออไปฟังความรู้สึกกันนะ เราจะนิดหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ ก็จะยึกยักหน่อยนะ มันเหมือนจะกระชากใบหน้าถอยถอยหลังดีนะครับ เพราะว่ารีโวไม่ได้บรรทุกอะไรนะรีโวมันเบา ไม่มีน้ำหนักตะกดท้ายนะครับ หรือว่าถ่วงท้ายเอาไว้นะทำให้โอ้โหแม่เจ้ากระชากกระชึกกระชักกระชึกกระชักเลย เออกุญแจรถไถเอามายังครับ เนี่ยขับขับไปนะ เคยมีนะ ขับขับ เอาเทรลเลอร์ขึ้นรถเสร็จแล้วนะแล้วก็เอากุญแจไปแขวน <laughs> ไว้ที่บ้านนะแม่เจ้า ลากไปใกล้จะถึงแปลงแล้ว นี่เป็นเรื่องฮาๆนะครับ ลากไปใกล้จะถึงแปลงแล้วต้องโทรให้คนที่บ้านเอากุญแจมาให้นะลืมกุญแจไว้ที่บ้านแม่เจ้า <laughs> ขอคำๆนะ
เอาไหมเหรียญนี้เอาไหม
นี่ครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง H เอ้ยสอง H นะครับ เกียร์หนึ่งขับเคลื่อนสองล้อไปได้ทางถนนแบบนี้ สบายสบาย เนื่องด้วยเออไม่มีน้ำหนักนะน้ำหนักถ่วงที่ รถกระบะนะมันก็อาจจะยึกยักถอยหลังทีแบบนี้นะ กลอง ถอยหลังมั่งเดินหน้ามั่งนะ แต่ถือว่าใช้ได้ครับ ต้องเติมลมยางนะครับบางบางทีเนี่ย ผมเคยลากแล้วนะล้อหลังเนี่ยไม่ได้เติมลมนะใส่สามห้านะล้อแบนแป๊ดเลยครับ น้ำหนักมันกดก็ใช้ได้อยู่นะน้ำหนักเทรลเลอร์เนี่ยไม่ธรรมดานะ ปกติผมจะเติมห้าสิบนะถ้าลากเทรลเลอร์ถ้าไม่ได้บรรทุกอะไรนะรีโวไม่ได้บรรทุกอะไรก็จะห้าสิบแต่ถ้าบรรทุกปุ๋ยด้วยก็เจ็ดสิบ เอาอยู่ครับเจ็ดสิบ เนี่ยเมื่อเราเลี้ยว เลี้ยวเนี่ยต้องตีวงให้กว้างนะ ต้องเผื่อระยะของเจ้าเทรลเลอร์ไว้ด้วยนะเนี่ยสำหรับใครมือใหม่นะมือใหม่ มือใหม่สำหรับหัดขับ เทรลเลอร์นะ นะครับกดวางนะ ก็แรงดีครับไม่มีตกรีโว จิบจิบครับนี่รถไถเปล่าๆ เอาอยู่เอาอยู่ นะครับดูรอบเครื่องยนต์ไป ก่อนนะ เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าไม่ต้องลากรอบมากนะครับรีโว เหยียบไม่ถึง สองพันกว่ารอบนะ สองพัน เนี่ย แรงเขาเนี่ยดีจริงๆเนี่ยพันห้าก็เรี่ยวแรงก็มาแล้วนะครับ ลากเทรลเลอร์อยู่นะเนี่ยเทรลเลอร์หนักๆอันนี้น่าจะหนักกว่าตอนที่ไปหว่านปุ๋ยนะครับ ไปตู้ตัดหญ้าของฮุยนี่ก็หนักใช้ได้นะ ไม่ไหวนะโคตรหนักเลย เคยลองยกแล้วก็น่าจะหลายโลอยู่ครับ ถนนในซอยนะเนี่ย คือ มีกระชากมีกระชากนิดนึงครับระวังเทรลเลอร์กับรถ กระชาก ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับแรงบิดที่มาในรอบต่ำเนี่ยทำให้ประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเอ่อลากรอบให้มัน เยอะนะ ประหยัดจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่น้ำมัน <laughs> หนักยางช่วงนี้ ก็หลังจากเราใส่ปุ๋ยนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปตัดหญ้าตามหลังนะ ฝนตกดีจริงๆช่วงนี้ ตัดหญ้าไม่ทันนะเราก็เลยใส่ปุ๋ยกันก่อนนะแล้วค่อยไปตัดหญ้าทีหลังนะใช้รถไถตัดอีกเช่นเคย ใช้คนตัดไม่ไหวอะแพงเกิน ตัดเดี๋ยวมันก็งอกนะอย่าไปซีเรียสเรื่องหญ้าเนี่ยผมว่าตัดตัดพอให้เห็นทลายพอ ไม่ต้องไปละเอียดละอออะไรกับมันมาก นะ เนี่ยมีคนถามว่าเออบดทางปาล์มด้วยไหมครับเออไม่ได้บดนะครับทางปาล์มบดไม่ออกนะไอ้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยของผมเนี่ย แม้ว่าจะลับให้คมกริบยังไงมันก็บดไม่ออกอยู่ดีนะครับ เคยบดแล้วครับใช้เกียร์ แอล สาม นะ ก็ไม่ออก L L เต่านะครับ ไอ้สามเต่าอ่ะถ้าถ้าที่รถไถมันจะเป็นรูปเต่านะ ไม่ออกนะ ยิ่งเจอทางป่องใหญ่ๆเนี่ยแม่เจ้า บดไม่ออกเลยครับบดไม่ออกไม่เท่าไหร่ครับไปติดอยู่ในเอ่อ ในใบตัดหญ้าอีกโอ้เขี่ยกันหน้ามืดนะ เหนียวจริงๆนะ เนี่ยครับขึ้นถนนใหญ่แล้วนะ ความรู้สึกก็ ดีดๆนิดนึงครับด้านหลัง เกียร์สี่ครับตอนนี้ ก็ส่วนมากถ้าผมลากเทรลเลอร์เนี่ย ก็ใช้ความเร็วไม่เกินเจ็ดสิบนะ เนี่ยกลับอยู่ประมาณนี้ครับหกสิบ กว่าๆนิดๆ มีอะไรเสริมไหมครับ คุณครับ <laughs> ก็ตึงตังนิดนึงครับ เออ แม่เจ้า เนี่ยเมื่อลงหลุมหรือว่ารอยต่อถนนแล้วโอ้โหกระชากกระชากครับ กระชากเดินหน้าถอยหลังเลยครับ ถ้าน็อตยึดเอ่อยึดเจ้าหูลากไม่ดีนี่มันอาจจะขาดได้นะ แต่ตัวนี้เป็นน็อตยึดที่เขาแถมมากับเทรลเลอร์นะครับก็ยึดมาแค่สี่ตัวเองนะ ก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับไอ้ตัวลาก เอ่อลากของฟอร์ดนะที่ เป็นลากเรือนะครับ ตัวนั้นตัวยึดไม่รู้แปดจุดเลยหรือเปล่านะครับแม่เจ้า ตัวยึดกับแชสซีนะแปดจุดกันเลยทีเดียวเชียว
แต่ก็ลากไม่ได้
แต่ก็ลากไม่ได้นะมันต้องมาเกเอ่อเชื่อมหัวใหม่นะหัวลากนะ ถ้าแบบนู้นมันจะ safety กว่านะ
ไม่รู้ซื้อทำไมไม่
นี่ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวไอไอไอช่างมันหัวเราะ
ซื้อทำไม
มันต้องเกหัวนะเพราะมันเป็นหัวบอลนะไอ้นี่มันเป็นหัวสลัก
รู้ว่าเป็น รู้ว่ารถใช้เป็นหัวสลักซื้อหัวบอลมา
หัวสลักนะหัวสลักรถไถนะ
นะ
มันน่าจะทำได้นะผมว่า ต้องให้ช่างเขาทำให้นะ
ซื้อ
แต่ถ้าความแข็งแรงนะไอ้แบบหูลากแบบนู้นน่าจะแข็งแรงกว่าเพราะน็อตมันยึดแปดจุดกันเลยทีเดียวเชียว
แต่ก็ใช้ไม่ได้
ไอ้ช่างเนี่ยมันกวนตีนจริงๆครับแม่เจ้า เอ๊ะเราก็ถึงทางเลี้ยวแล้วนะนี่ เราต้องเปิดไฟเลี้ยวกันก่อนนะครับเพื่อนร่วมทางจะได้เห็นนะ รถมันยาว safety ครับต้อง safety ต้องหาร้านทำไฟดีๆหน่อยนะ ค่อนข้างจะยากนิดนึงในการทำไฟนะครับแถวบ้านผมนี่ การทำหาค่อนข้างจะโคตรยากเลย ถ้ามีแบบปลั๊กสำเร็จตรงรุ่นอะไรเนี่ยมันจะดีมากนะนี่ต้องถอดสายมาแล้วก็วายสายอะไรมั่วตัวไปหมดนะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเลยแหละไอ้สายไฟเทรลเลอร์เนี่ย ช่างก็ไม่เคยทำด้วย นะ ถ้ามีสำเร็จมาให้ก็ดีเลยเป็นปลั๊กตรงรุ่นมาถึงก็ถอดใส่ ไฟติดได้เลยวันนี้ ยุ่งยากนะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะเอ่อ รีโวนะครับลากเทรลเลอร์ บรรทุกรถไถตัดใบตัดหญ้านะครับเอาเดี๋ยวให้น้องเขา ถ่ายด้านหลังกันหน่อยนะเพื่อความ เอ่อเห็นได้ทุกมุมมองนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเอาเดี๋ยวก็ชมมาได้เลย โอเคอ่ะ ก็จะตึงตังนิดนึงนะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นี่ดูในกระจกก็ได้นะ ก็คือใช้ได้โอเคคลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปเอ่อรถไถตัดหญ้านะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม